สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาใส่เบ็ดกันครับ เปลี่ยนที่ครับผม วันนี้มากับทีมงานครับ แยกย้ายกันใส่แล้วครับ บรรยากาศดีครับผม เดี๋ยวผมใส่ก่อนครับ ไปครับ เอาทุกคนครับ น้ำแห้งๆ ครับผม ผมจะใส่ดูครับ นั่นครับทีมงาน ใส่น้ำแห้งๆ ดูครับ ไปครับ เอาทุกคนครับ วันนี้เปลี่ยนที่ครับผม เปลี่ยนที่ครับ น้ำแห้งๆ ครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อนครับผม ใส่ก่อนครับ ไปครับ เอาทุกคนครับ ฝนตกครับผม ผมเพิ่งใส่เบ็ดเสร็จครับ ฝนตกครับผม ฝนตกรินๆ ครับ เอาทุกคนครับ ผมรอทีมงานครับ นั่นครับ อยู่นู่นครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ฝนตกครับ มาด้วยกันก็กลับด้วยกันครับผม ฝนตกรินๆ ครับ บรรยากาศกำลังดีครับ แต่ฝนตกครับ ทีมงานผมอยู่นู่นครับ มองไม่ค่อยชัดครับ เดี๋ยวเจอกันดึกๆ ครับ ไปครับผม เอาทุกคนครับ มาดูกลางคืนนะครับผม อันนี้ผมมากู้เบ็ดคืนครับ จะไปใส่ที่อื่นครับ นะครับ เก็บเบ็ดกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวช็อตเด็ดช็อตอะไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ไปครับผม ผมมีการดึงครับ แต่ว่าไม่ติดปลาครับผม มีการดึงครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับผม ทุกคนครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม ผมได้ถ่ายให้ดูครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ไซส์สวยครับผม เอาครับ มีดึงนี่แล้วครับผม แต่มันดึงไม่ติดกับข้าวครับผม ครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับผม ไปครับ เอาทุกคนครับ ตัวที่สองครับ ปลาหมอครับผม เดี๋ยวผมแกะก่อนครับ เอาทุกคน สองตัวครับ สองตัวพร้อมกันเลย ผมเก็บเกือบไม่ทันเลย ไซส์สวยครับ นี่ตัวเล็กครับ หมานครับวันนี้ หมานสุดๆครับ นะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนครับผม นะครับผม หมานครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม เอาทุกคน แต้มที่ 5 มาแล้วครับ แต้มที่ 5 พอได้ตำน้ำพริกครับ ครับ ไปกันต่อครับ แกะก่อนครับ ตัวที่ 6 มาแล้วครับ ไซส์สวยครับผม หมานครับวันนี้ ทุกคนครับ ปลาหมอครับ ได้แล้วครับผม ได้หลายตัวมากครับ หมานครับวันนี้ ได้ประมาณเจ็ดตัวแล้วครับ ครับ เบ็ดจะหมดแล้วครับ อาจจะเป็นดูตอนเช้าเลยก็ได้ครับ ไปครับ เจอกันตอนเช้าครับผม ทุกคนครับ มีลุ้นครับ ปลาหมอครับผม ผมมารอบสองครับ หมานครับวันนี้ รอบสองครับ ยังไม่กลับบ้านครับผม ไปครับ แกะกันก่อนครับ ไปต่อครับผม มีลุ้นครับคืนนี้ครับ สุดยอดครับผม หมาน หมานจริงๆครับ ไปครับ อ้าวมีรุ่นนี้แล้วครับ ทุกคน มาดูครับ นี่ ไซส์ ตัวเล็กครับผม มันอีกแล้ว ครับ มันสุดๆครับ ไซส์ขนาดเล็กครับผม เกะก่อนครับ เดี๋ยวถ้ามีปลาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครับ ไปครับ มาอีกแล้วครับ ทุกคนหมานครับหมานครับผมหมานครับวันนี้ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวผมเกะก่อนครับหมานสุดครับวันนี้ ใช้ได้ครับ อย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนอีกแล้วครับ ปลาหมอครับ มาอีกแล้วครับ กินดีครับ เข้าเต็มปากเลยครับ พอจะได้ย่างครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปกันต่อ ทุกคนครับ วันนี้ผมดูรอบสองครับ ได้ปลาหมอเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ได้8ตัวครับ ปลาหมอ3ปลาช่อน5ครับผมหมานครับวันนี้ แล้วตอนเช้าก็น่าจะมีลุ้นอีกครับ ก็ไซส์พอใช้ได้ครับพอตำน้ำพริกกินครับผมหมานครับวันนี้ บรรยากาศดีครับ นี่ก็เวลาประมาณ3 ทุ่มกับ4 ทุ่มแล้วครับผม เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับผม เจอกันตอนเช้าครับผม บ๊ายบายเจอกันตอนเช้าฝันดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้มาดูเบ็ดครับ เดี๋ยวดูเบ็ดก่อนครับ ถ้ามีปลาเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับไปครับ มีเต็มแล้วครับ ตอนเช้า ปลาหมอครับ แต่ว่ามันตายแล้ว เดี๋ยวครับ เก็บเบ็ดกันครับ ตายแล้วครับ ไปครับผม เอาครับ เต็มที่สองมาแล้วครับ อ้วนครับ ปลาช่อน ไซส์ก็พอใช้ได้ พอกินครับ เดี๋ยวไปเก็บเบ็ดกันต่อครับ เอาทุกคนครับ ตัวที่สามครับ ก็หมานอยู่ครับ นี่ครับ ผลงาน สุดยอดครับผม หมานครับ หมานสุดๆครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในช่องวินบ้านทุ่งครับ จะมีคลิปมาใหม่เรื่อยๆครับผม ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ